ครับวันนี้มี JBL รุ่นนี้มาครับเนี่ย ก้นชาร์จหลุดครับนี่ เคยทำไปทีนะครับนี่เลยผมมาถ่าย คลิปไปดูอีกทีหนึ่งวิธีแกะรุ่นนี้นะนี่ครับลองดูวิธีแกะด้วยแกะงี้นะดับแรกเลยแงะ ข้างๆแบบนี้ นะครับนี่แงะงี้นะแงะปึ๊บปึ๊บงี้เลยครับมันก็จะ ขึ้นมาอย่างนี้นี่ครับขึ้นมาอย่างนี้ ครับแล้วก็จะมีน็อต4ตัว น็อต4ตัวเนี้ยมันจะแกะยากหน่อยต้องสังเกตดีเขาจะเอากาว อุดที่หัวน็อตไว้นี่ครับเราต้องใช้ปลายมีดแคะแซะกาวออกก่อนนะครับ มีดแซะกาวออกเราถึงจะไขน็อต4ตัวได้เป็นน็อตหัวแฉกธรรมดาแต่เขาหยุดหยอดกาวไว้นะครับ อันนี้จะเป็นน็อตลำโพงนี่ไม่ต้องแกะออกนะครับเดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้ครับ ก็จะเจอตัวเนี่ยต้องค่อยๆเปิดมาครับจะมีสายนี่เสียบอยู่นะครับเนี่ย มันจะมีสายลำโพงเสียบอยู่นะครับต้องแงะแงะง้างอย่างนี้แล้วแกะสายลำโพงออกนะครับนี่ลักษณะแบบนี้นะครับแกะมานี่อะไรอย่างนี้ จะมียางแล้วก็จะมียางเส้นนี้อยู่เนี่ยยางกันน้ำเนี่ยครับอย่างนี้นะครับจะลองที่ขอบนี้ เสร็จแล้วจะเจอบอร์ดนะครับเจอบอร์ด แล้วก็แกะนะครับ ก่อนอื่นเราต้อง ถ่ายรูปไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องมาบัดกรีสายพวกนี้ออกนะครับเนี่ย เพื่อจะยกบอร์ดตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าไอ้ตูดชาร์จเนี่ยครับมัน เหมือนมีซิลิโคนหยอดไว้อยู่นะครับเนี่ย ก็จะเจอนี่ครับ มันจะมีบัดกรีตรงนี้ ถ่ายรูปไว้ก่อนนะดับแรกถ่ายรูปไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเราจะบัดกรีสายกลับไม่ถูกนะครับถ่ายรูปไว้ก่อนเลย ก็จะบัดกรีสายตรงนี้ออก2เส้นตรงนี้อีก สายสัญญาณนี่ครับ สายสัญญาณของอันนี้นี่ครับตรงนี้3เส้นนะครับ แล้วก็สายแบตเตอรี่อยู่นี่นะครับ เสร็จแล้ว รุ่นนี้จะแกะยากนะครับ มันจะมีกาวทาอยู่ตรงนี้ ขาไฟอยู่3ขา บัดกรีนี่ออกกันเลยนะครับไฟมันก็จะติดอยู่กับ กาวตัวนี้นะครับเนี่ยจะมีขาไฟอยู่นะฮะสังเกต เสร็จแล้วตรงนี้ น้ำมันสเปรย์ฝาสีแดงก็ได้นะครับแต่มันละลายยากต้องใช้ทินเนอร์จะดีสุด ทินเนอร์ค่อยๆชโลมอย่าไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีกาวอยู่ทินเนอร์ล้มกันแล้วจะค่อยๆแซะ กาวออกแล้วตรงนี้ระวังนะครับจะมีไฟต้องบัดกรีตรงนี้ออกด้วยนะครับจะมีไฟอยู่นี่ ตรงนี้เขาจะลงกาวไว้เต็มหมดเลยนะครับ ลงกาวไว้เต็มมือแล้วก็ยกนี่ออกมาครับ ค่อยๆแกะทางด้านมีน็อต4ตัวนะครับตรงนี้มีน็อตอีก4ตัวนี่ครับมีน็อต4ตัว อันนี้ต้องค่อยๆแกะเลยครับบางทีมันติดกาวอยู่ต้องใจเย็นนะครับค่อยๆแงะแงะขึ้นมานะครับแงะ ปึ๊บเราก็จะได้บอร์ดตัวนี้ออกมานะครับตู้ชาร์จเนี่ยต้องแปลงนะครับตรงรุ่นไม่ค่อยมีนะครับไม่มีนะครับ ต้องใช้พวก ทู4ครับ ตูชาร์จของพวกทู4หรือพวก iMobile ที่มันมีขายื่นออกมาแบบนี้ครับ ไปดูที่คลิปเก่าได้ครับเดี๋ยวคลิปเก่ามันเดี๋ยวผมจะเอาคลิปเก่ามาลงให้ดูทีหนึ่งนะครับเนี่ยประมาณนี้ ครับ ทินเนอร์ลงมาแล้วครับตรงนี้มันติดกาวฮะ นี่ฮะ เนี่ยขึ้นนะครับเนี่ย นะครับนี่ได้แล้วครับค่อยๆแงะครับนี่ตูดชาร์จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย น่าจะมีบล็อกพลาสติกหุ้มอยู่นะเดี๋ยวขอลอง ถูเอากาวพวกนี้ออกก่อนนะครับ ลองใช้ทินเนอร์นะฮะละลายกาวเนี่ย นี่แล้วก็ ตูดนะฮะรุ่นนี้แกะมาแล้วนะครับ เนี่ยเลยต้องหาตูด จากมือถือโทรศัพท์มา DIY เอาครับดัดแปลงเนี่ยตอนนี้ได้แล้วครับเนี่ย ต้องมาดัดแปลงเอานิดหน่อยนะครับให้มันใส่ลงไปได้นะครับนี่ฮะ กีเรียบร้อยแล้วนี่ฮะตัวนี้ เนี่ยเอามานี่เลย ก็เหลือข้างหลังแล้วไล่เก็บนิดนึงย้ำตะกั่วนิดนึงครับแค่นั้นเองแล้วก็ ผมมาลองให้ดูนะครับเนี่ย ลงชาร์จนะแต่ยังไม่ได้ต่อแบตนะครับอันนี้ลองเสียบให้เห็นไฟก่อน นี่นะไฟไฟอยู่นี่นะครับลองดู ปึ๊บนี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหมไฟแดงขึ้นแล้วครับนี่ฮะ ไฟแดงนี่นะ ไฟแดงติดแล้วนะครับก็เป็นอันใช้ได้เดี๋ยวต่อแบตประกอบแล้วก็ต่อแบตเลยครับก็วางเสร็จแล้วนะครับนี้เราประกอบแล้วก็บัตรกี ไฟกลับยังเดิมบัตรกีสายนะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่ฮะ ตูดชาร์จ รุ่นนี้ถ้าแกะแล้วนี่มันจะกันน้ำไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องไปเอากาวข้างในออก นะครับ กาวข้างในออกแล้วก็วางตูดลงไปเพราะว่าถ้ามีกาวอยู่มันจะใส่ตูดวางลงไม่เข้านะครับเพราะ ก้นมันเนี่ยเราต้อง DIY มาใส่นะครับเพราะของมันเลยตรงรุ่นเลยไม่มีนะครับแล้วก็ DIY มาใส่ใกล้เคียงที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะลองชาร์จให้ดูนะครับ นี่ฮะ รูชาร์จอยู่นี่ครับแล้วก็เสียบ ตามหัวเลย รุ่นนี้บอกเลยว่าจะเปลี่ยนก้นยากนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปปึ๊บ นี่ฮะ ไฟแดงติดแล้วนะครับเนี่ย โอเคใช้ได้ปกติแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ผมขอ ประกอบให้เสร็จเลยเดี๋ยวจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ ครับอันนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลอง ชาร์จกันอีกทีนะครับนี่ฮะชาร์จ ปึ๊บมานะครับ ไฟแดงขึ้นแล้วนะครับก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ตูดชาร์จเสีย ซ่อมตูดชาร์จ DIY ก้นชาร์จใหม่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็เกิดมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆท่านใดก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อไว้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป นี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ